ต้องพูดเรื่องของสถานการณ์ในวงการภาพยนตร์บ้านเราครับและผมกำลังพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่องเชคสเปียร์ต้องตายครับ เชคสเปียร์ต้องตายคืออะไรเชคสเปียร์ต้องตายนะครับหรือว่า ShakespeareMustDie เนี่ยเป็นหนังที่ จริงๆตอนนู้นเนี่ยปี 2553 เนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับได้ทุน จาก กระทรวงวัฒนธรรม เขาไปขอเงินจากกองทุนส่งเสริมภาพยนตร์จากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับตอนนั้นเขามีโครงการไทยเข้มแข็งโครงการในปี 53 เขาก็ให้คนไปเสนอโปรเจกต์นะครับฝั่งภาพยนตร์ก็คือเอาบทเบิดอะไรไปเสนอโปรเจกต์แล้วก็อยากได้เงินเท่าไหร่ก็บอกเขานะครับถ้าโปรเจกต์ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย เขาก็จะให้เงินส่วนหนึ่งมาเพื่อทำหนังที่คุณเอาไปเสนอ คุณอิงเคกับคุณมานิตนะครับ คุณอิงเคก็คือผู้กำกับนะครับคุณอิงเคคือสมานรัตน์กาญจนวณิชนะครับ ส่วนคุณมานิตก็คือคุณมานิต ศรีวานิชภูมินะครับ เขาก็ไปเสนอเนี่ยเสนอบทเชคสเปียร์ต้องตายเนี่ยให้กับกระทรวงวัฒนธรรมภายใต้โครงการไทยเข้มแข็งปี 53 แล้วก็ได้เงินมาแล้วแล้วก็ไปทำจนเสร็จแล้วล่ะครับ แล้วก็กะจะเข้าฉายเมษายนปี 55 แต่กำลังจะฉายอยู่มันลอมาล่อเนี่ยตอนปี 55 เนี่ยผมจำได้ผมได้สัมภาษณ์เขา อยู่ๆหนังก็ไม่ได้ฉายครับ กองเซ็นเซอร์พิจารณาให้เรทหอหีบสำหรับกองเซ็นเซอร์ก็คือห้ามเผยแพร่ในประเทศไทย หอหีบสำหรับคนทำก็คือเฮียแล้วครับไม่ได้ฉาย <laughs> ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกองเซ็นเซอร์ให้เหตุผลว่าที่ไม่ให้หนังเรื่องเชคสเปียร์ต้องตายฉายเนี่ยเพราะมันมีเนื้อหาที่จะนำมาซึ่งความแตกแยกความสามัคคีของคนในชาติ พี่อิงเคกับพี่มานิตเขาก็เถียงกันนะครับว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณจะมาไม่ให้ฉายได้ยังไงวะหนังเรื่องนี้ได้เงินมาจากกระทรวงวัฒนธรรมนะ กระทรวงวัฒนธรรมเป็นคนอนุมัติให้ ไทยเข้มแข็งไงมาทำอ่ะ แล้วมันจะไปแตกแยกอะไร มันแตกแยกไม่ได้เพราะว่าเชคสเปียร์ต้องตายเนี่ย มันคือ หนังที่ดัดแปลงมาจากบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์ มันคือนิยายเรื่องแม็กเบธ มันคือดัดแปลงมาจากบทละครเรื่องแม็กเบธ ดังนั้นคุณจะบอกว่าแม็กเบธไม่ work อย่างนี้เหรอการที่นิยายการที่ละครเล่าถึงเรื่องราวของผู้นำที่เป็นทรราชเนี่ย มันสร้างความแตกแยกเหรออย่างนั้นแม็กเบธก็ต้องฉายไม่ได้สิอย่างนั้น Blood of Throne อ่ะคุโรซาวะนั่นก็สร้างความแตกแยกเหรอ มันไม่แยกแยะหน่อยล่ะเขาก็ไม่ happy มากๆนะครับผมจำได้ตอนนั้นเนี่ย เขาถึงขั้นทำสารคดีเรื่องนี้ขึ้นมาครับเซนเซอร์ต้องตาย Censor Must Die ก็เป็นกระบวนการในการพยายามเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับหนังเรื่องเชคสเปียร์ต้องตายนะครับ ก็ พยายามนะครับเขาก็ ลุยอ่ะเขาก็ไปกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ไปศูนย์วัฒนธรรม พี่มานิตกับพี่อิงเคก็เดินหลงอยู่ในนั้นนะครับซึ่งตลกมากก็พยายามอธิบายพี่มานิตก็พยายามอธิบายกับคนของ <coughs> คนของทางกองเซ็นเซอร์นะครับว่ามันแม็กเบธมันคือแม็กเบธอะมันดัดแปลงมาจากแม็กเบธเชคสเปียร์คุณเซ็นเซอร์เชคสเปียร์เหรอนี่คือเชคสเปียร์นะแล้ว กระทรวงวัฒนธรรมอนุมัติแล้วนะ ทำไมเซ็นเซอร์ล่ะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับณวันนี้นะครับคุณมานิตนะครับได้โพสต์ภาพเนี่ยลงใน Facebook ส่วนตัวเมื่อประมาณ3วันที่แล้วนะครับ คุณมานิตศรีวานิชภูมินะครับโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวบอกว่าวันแห่งชัยชนะศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้ผู้สร้างหนังเรื่องเชคสเปียร์ต้องตายชนะคดีละเมิดยกคำสั่งแบนและให้คณะกรรมการเซ็นเซอร์ชดใช้ค่าเสียหาย และแกก็บอกว่าจบการต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของคนทำหนังที่ยาวนานกว่า 11 ปีนี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของหนังไทยขอบคุณทุกคนที่ร่วมในกระบวนการต่อสู้ครั้งนี้ร่วมกันให้กำลังใจที่ส่งมาให้ที่สำคัญต้องขอบคุณศาลปกครองสูงสุดที่มอบความยุติธรรมให้กับหนังของพวกเราส่วนโปรแกรมฉายจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง Finally ShakespeareMustDie is free สุดท้าย ชนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการประกาศแล้วครับว่า สำหรับคนทำหนังไทยที่อยากจะพูดถึงอะไรบางอย่างที่ มันอยู่ในมุมของตัวเองแบบมันเป็นแง่มุมที่มันกระทบกระเทือนเรื่องสังคมอยู่บ้างเนี่ยแต่มันเป็นการวิพากษ์สังคมด้วยศิลปะอย่างภาพยนตร์เนี่ย ยังทำได้ฮะยังพอมีโอกาสทำได้ในความดำมืดยังมีแสงสว่างอันริบๆหรี่ๆครับคือเขาทำหนังเรื่องนี้มาเขาไม่กะได้ตังค์อยู่แล้วครับพูดตรงๆนะ เขามีของอยากจะเล่าเขาอยากจะเอาเชคสเปียร์มาเล่าเพื่อให้เห็นภาพเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทย คือ รายละเอียดนิดนึงแล้วกัน ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ไม่ได้ฉายเนี่ย เป็นเพราะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่า หนังอ่ะไม่ได้พูดแบบ เอาเรื่องแม็กเบธของเชคสเปียร์มาดัดแปลงแบบล้วนๆแต่มีการใช้ footage จากภาพเหตุการณ์เดือนตุลา มาเกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่อง เขาไม่ค่อยสบายใจกับอันนั้นซึ่ง เหมือนเดิมครับ เขา ไม่สบายใจกับการดูเป็นจุดๆนะครับ ไม่รู้กองเซ็นเซอร์เขาเป็นอะไรเวลาเขาพิจารณาหนังเขาดูเป็นจุดๆผมรู้สึกไม่ดีทุกทีเวลาเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะเพราะว่า ผมไม่ค่อยสบายใจเวลามีคณะกรรมการอะไรบางคณะกรรมการเนี่ยมาคิดแทนเราว่าเราจะโง่แบบนั้นน่ะ คือคุณอาจจะโง่แต่เราไม่โง่แบบนั้นนะฮะ สุดท้ายเขาก็ชนะนะครับสุดท้ายเขาก็ชนะแล้วก็ เรามีโอกาสจะได้ดูครับเรามีโอกาสจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องเชคสเปียร์ต้องตายนะครับแต่มันจะถูกจิตถูกใจถูกบริบทของสังคมหรือไม่ ผมว่าถูกโดยเฉพาะวันที่คุณทักษิณออกมาแล้วเนี่ย <laughs> แม่ไม่รู้มันพอดีหรืออะไรหรือเปล่านะฮะพอดีดีเหลือเกินตอนนี้มันทำ12 ปีที่แล้วมันก็คือตอนหลังจากเสื้อเหลืองแล้วก็กำลังเป็นเสื้อแดงหึ่มๆนะครับกำลังเป็นเสื้อแดงหึ่มๆแล้วเขาก็ทำแบบ เขาก็โดนด้วยนะเขาก็โดนว่าเนี่ยปีศาจในเรื่องมันใส่ชุดแดงเนี่ยมันก็เป็นการแบบเนี่ยซัดทายเรื่องเสื้อแดงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็แบบอะไรวะ อะไรเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นแล้วเพราะว่าสุดท้ายท้ายสุดณวันนี้หนังได้ฉายแล้ว หนังได้ฉายแล้วแล้วผมบอกแล้วมันถูกจังหวะจะโคนแต่ไม่แน่ครับกับบ้านเมืองเราที่เป็นแบบนี้เนี่ย ผมว่าไอ้เชคสเปียร์ต้องตายฉายตอนไหนก็ถูกจังหวะจะโคนทั้งหมดแล้วฮะใครเคยดูแม็กเบธของเชคสเปียร์เคยอ่านแม็กเบธเคยดู Throne of Blood ของคุโรซาวะ ผมว่าเข้าใจว่า ฉายตอนไหนก็ตรงฉายตอนแบบคสช.มาก็ตรงฉายไป4ปีผ่านไปคสช.ก็ตรงฉาย8ปีผ่านไปก็ตรง <laughs> จริงๆฉายตอนนี้ผมจะสนุกกว่าเดิม <laughs> ก็มี Q&A นะฮะผมอยากให้มี Q&A พี่อิงแกสนุกดี คือหลังจากเชคสเปียร์ต้องตายจบลงอ่ะ เวลาคณะกรรมการเซ็นเซอร์มีปัญหากับหนังเรื่องไหนนะครับตอนอาบัตเงี้ยอาบัต แกก็ไปฮะแกไปนั่งหน้าดุอยู่ผมจำได้แกก็ถามเรื่องพวกนี้แหละซึ่งแบบโอ้โหพี่อิงเจ๋งมาก นับถือจิตใจนะฮะนับถือจิตใจทีมงานเชคสเปียร์ต้องตายนะครับเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อให้หนังได้ฉายอย่างเดียวครับเขาต้องการพิสูจน์ว่า ไม่สิ คนทำหนังต้องมีสิทธิเสรีภาพในการถ่ายทอดเรื่องราวภาพยนตร์ หนังไม่รู้เป็นอะไรครับไม่โดนควบคุมเป็นพิเศษผมไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยครับว่าทำไมภาพยนตร์ต้องโดนควบคุมเป็นพิเศษดังนั้น หนังได้ฉายแล้วนะครับถ้ามีโอกาสได้ดูก็อยากจะเชิญทุกคนให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้ จะกั้นทำไมวะตั้งนานไม่เห็นมีอะไรเลยเชคสเปียร์ต้องตาย กั้นไปก็โดนด่าเปล่าๆนะตอนนี้นักแสดงแก่ไปหมดแล้วนะครับ12 ปีอะแล้วน้าเขาก็ไม่ได้เด็กๆนะตอนนั้นอะ รอดูครับว่าหนังจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ